สวัสดีครับพบกับรายการ First to Draw รายการที่จะมาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณนะครับผมวันนี้นะครับหลังจากห่างหายกันไปนานแล้วก็จะมา ทำ YouTube กันแบบจริงจังเลยนะครับผมก็ พรุ่งนี้นะครับจะมีภาพยนตร์แอนิเมชันไทยนะครับเรื่องหนึ่งชื่อว่าเก้าศาสตรานะครับแล้วก็จะมาวาดพระเอกของเรากันเลยนะครับชื่อว่าอ๊อดนะครับผมไปดูกันเลยครับว่าจะมีเทคนิคการวาดอ๊อดนี่ยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับแล้วก็ จะ ร่างโครงสร้างของตัวละครปกตินะครับเป็นท่าตั้งการ์ดนะครับผม เราวาดโดยดูแบบไปด้วยนะครับว่าหุ่นเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหุ่นอ๊อดนี่ก็จะเป็นใหญ่ๆนะครับกล้ามใหญ่ๆกล้ามโตๆนะครับหน้าก็จะยาวๆหน่อยนะครับ ช่วงไหล่ก็จะใหญ่ๆแล้วก็ทำให้มันใหญ่นะครับ ตามแบบเลย ถ้าตรงไหนมันส่วนเกินแล้วก็ตัดออกนะครับส่วน ตรงมือควรจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับแล้วเราค่อยวาด นิ้วมือลงไปนะครับให้เป็นแบบกำหมัดนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับช่วงไหล่นะครับควรทำให้มันมีเนื้อมีหนังหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าทำเป็นตัวรีบๆอ่ะตัวละครเราก็จะเหมือนไม่มีกล้ามนะครับต้องทำไหล่ให้แบบกลมๆหน่อยนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมาวาดหน้าของอ๊อดกันนะครับแล้วก็แบ่งครึ่งหน้าไว้ครับแล้วก็ขึ้นจมูกแล้วก็ขึ้นตาปกติเลยนะครับผม หน้ามุมนี้จะเป็นมุมแบบก้มหน้านะครับผม คลิปนี้จะไม่ค่อยสอนรายละเอียดมากนะนะครับเพราะว่าเป็นคลิปวาดตัวละครนะครับผมไม่ใช่แบบเทคนิคนะครับผมเทคนิคก็จะไปลงใน First to Draw นะครับ ตรงไหนไม่โอเคแล้วก็ลบนะครับแล้วก็ลบแล้วก็แก้นะครับผม อย่าลืมนะครับอ๊อดต้องมีตะกรุดนะครับผม เราต้องใส่ใจในแบบ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับผม นี่ครับ อาวุธของอ๊อดนะครับก็จะเป็นน่าจะเหล็กไหลนั่นแหละครับก็มาประกอบแขนประกอบขานะครับก็เป็นเกาะนะครับผม ก็ใส่ไปเลยครับ ตามแบบที่เราคิดเลยครับเพราะดู ในโปสเตอร์ในตัวอย่างมันก็ไม่ได้ชัดมากมายนะครับส่วนเกาะของแขนนะครับผม อันนี้ก็เดาบ้างนะครับ ตามจินตนาการเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการลงสีนะครับผมสำหรับลงสีเนื้อ คนนะครับผมก็จะใช้วิธีการเปียกปนเปียกนะครับคือลงน้ำไปก่อนแล้วค่อยลงสีเนื้อตามนะครับผมสีเนื้อคนแล้วก็ดูตามตัวละครเลยครับว่าสีตัวละครนี่เราเป็นสีประมาณไหนนะครับแล้วก็ลงไปเลยครับโดยลงแล้วเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับลงแสงเงาให้มันต่างกันนิดนึงนะครับ ตรงไหนเป็นเงาก็ลงเข้มไปนิดนึงครับตรงนี้ยังไม่ต้องเติมรายละเอียดมากนะครับส่วนนี้ เป็นสีเพียงชั้นแรกเท่านั้นครับ แล้วก็เติมไปเลยครับผม เติมแต่งบ้างแล้วก็เอาทิชชู่เช็ดออกบ้างก็ได้นะครับถ้าตรงไหนมันเข้มเกินไปนะครับ หรือสีตรงไหนเข้มเกินไปเราก็ใช้ผสมน้ำเยอะๆหน่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นฉากหลังครับฉากหลังก็จะทำเป็นสีดำหม่นๆนะครับ เป็นเหมือนเมฆอะไรเงี้ยครับก็ลองดูครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ลงไปแล้วก็คอยแห้งแล้วก็เติมเอฟเฟกต์ลงไปนะครับเพื่อเป็นไฟสะเก็ดไฟนะครับ ลงไปแบบ ยังไม่ต้องละเอียดก็ได้ครับหรือว่าแล้วแต่คนนะครับผมสำหรับผมยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเติมแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ผมคิ้วนะครับก็ตามสีตามตัวละครเลยครับ เหล็กเก้าศาสตรานะครับก็ เป็นสีออกเงินเงิน น้ำเงินน้ำเงินเทาๆนะครับแล้วก็ผสมสีให้มันได้นะครับแล้วก็ลงไปเลยครับ แล้วเราก็มาเก็บเงาของตัวละครกันนะครับ เงาของตัวละครก็ดูจังหวะแสงนะครับเพราะแสงอันนี้จะเป็นแสงมาจากข้างบนนะครับข้างบนกับข้างหน้านะครับแล้วก็จะเติมให้ขอบข้างๆกับข้างล่างในเข้ม ขึ้นสักหน่อยนะครับ แยก layer สีให้ออกนะครับว่ามันจะมีกี่ชั้นสีนะครับผม เรื่องสีน้ำผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อาจจะแนะนำไม่ได้เท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ๋อนี่จะมีแผลเป็นตรงหน้าผากด้วยนะครับผม แล้วก็เติมเงาตรงผมครับไล่สีให้ได้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับคอยให้มันแห้งนะครับแล้วผมก็จะใช้วิธีการตัดเส้นอีกทีหนึ่งนะครับตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้การตัดเส้นด้วย G-Pen เหมือนเดิมนะครับใช้หมึกแล้วก็ G-Pen นะครับ ก็ตัดเส้นไปครับตัดเส้นเราควรจะดูด้วยครับว่าตรงไหนควรเป็นเส้นที่ใหญ่แล้วก็เส้นที่เล็กแล้วก็เส้นที่คมเส้นที่แข็งนะครับก็ ต้องใช้เวลาสักพักนะครับฝึกดูเส้นนะครับผม อาจจะแนะนำได้ไม่มากนะครับผมก็ ห่างหายกันไปนานนะบางทีก็กลัวไมค์นะครับรู้สึก เป็นแปลกๆนะครับไม่ได้อัดนานนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานนานจริงๆครับห้าเดือนห้า ห้าหกเดือนมั้งครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ก็เสร็จแล้วครับก็เติมเอฟเฟกต์ไปตามธรรมดาครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันไปตลอดนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผม ต่อไปก็จะไม่ต้องคอยกันนานแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผม อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ อย่าลืมครับ บ๊ายบาย